ปลูกไว้ เป็นพุ่ม จะแยกออกเพื่อที่จะให้ ปลูกตรงนี้ดีกว่า คน เป็นพุ่ม จะแยกออกเพื่อที่จะให้ มา เสียบแถวนี้ด้วยนะคะ เป็นพุ่ม จะแยกออกเพื่อที่จะให้ บ้านนักเรียนค่ะ ก็จะออกดอกสีม่วงสวยงามนะคะ ปลูกกันเลยนะคะ สวยงามไหมคะ ประมาณห้าต้นนะคะห้า ค่ะวันนี้ก็จะมาปลูกต้นริ้วๆนะคะ ต้นริ้วๆผู้ปกครองนักเรียนเอาให้วันที่ไปเยี่ยม ถอนหญ้าด้วย ก็จะมีคุณนายตื่นสายแล้วก็จะติดคุณนายตื่นสาย ปลูกตรงนั้นดีกว่าเนาะ ต้นหลิวๆแล้วก็จะใส่มา เสียบแถวนี้ด้วยนะคะ ปลูกตรงนี้ดีกว่า คนบ้านนักเรียนค่ะ ก็จะออกดอกสีม่วงสวยงามนะคะ ปลูกกันเลยนะคะ เอาให้ออกดอกไม้สวยงาม เป็นพุ่ม จะแยกออกเพื่อที่จะให้ ปลูกตรงนั้นดีกว่าเนาะ ปลูกไว้เป็นพันธุ์ก่อนแล้วค่อยขยายพันธุ์ต่อไป มา เสียบแถวนี้ด้วยนะคะ บ้านนักเรียนค่ะ ก็จะออกดอกสีม่วงสวยงามนะคะ ปลูกกันเลยนะคะ ปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ประดับนะคะไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ แซมด้วยคุณนายตื่นสายสีม่วง เป็นพุ่ม จะแยกออกเพื่อที่จะให้ ต้นหลิวหลิว แล้วก็จะ ปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ประดับนะคะไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ตกเมื่อวาน ดินยังชุ่มชื้นเราไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ ต้นสุดท้าย ต้นหลิวหลิว แล้วก็จะ เอาให้ออกดอกไม้สวยงาม ปลูกตรงนั้นดีกว่าเนาะ ปลูกตรงนี้ดีกว่า ปลูกตรงนั้นดีกว่าเนาะ สวยงามไหมคะ ประมาณห้าต้นนะคะห้า นี่แหละปลูกข้างริมรั้วกำแพงบ้าน เพื่อให้ความสวยงาม นะ ปลูกไปข้างกำแพงเห็นไหมคะ ตกเมื่อวาน ดินยังชุ่มชื้นเราไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ ต้นสุดท้าย เดี๋ยวอีกคุ้มหนึ่งเราปลูกตรงไหน ปลูกตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวอีกคุ้มหนึ่งเราปลูกตรงไหน ปลูกตรงไหนดีเนาะ ปลูกตอนนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าก็จะขยายพันธุ์ออกก็จะสวยงามนะคะ ปลูกตรงนี้ดีกว่า ควรปลูกตรงนี้ดีกว่า ควร นี่แหละปลูกข้างริมรั้วกำแพงบ้าน เพื่อให้ความสวยงาม ปลูกไว้เป็นพันธุ์ก่อนแล้วค่อยขยายพันธุ์ต่อไป นี่แหละปลูกข้างริมรั้วกำแพงบ้าน เพื่อให้ความสวยงาม ห้าต้นห้าที่ห้าหลุมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะ ปลูกตรงนี้ดีกว่า คน ปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ประดับนะคะไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ประดับนะคะไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ปลูกตรงนั้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวอีกคุ้มหนึ่งเราปลูกตรงไหน ปลูกตรงไหนดีเนาะ สวยงามไหมคะ ประมาณห้าต้นนะคะห้า แซมด้วยคุณนายตื่นสายสีม่วง บ้านนักเรียนค่ะ ก็จะออกดอกสีม่วงสวยงามนะคะ ปลูกกันเลยนะคะ ก็จะมีต้นว่านหางจระเข้ด้วยอยู่ข้างๆ ปลูกไว้ เอาให้ออกดอกไม้สวยงาม ถอนหญ้าด้วย ก็จะมีคุณนายตื่นสายแล้วก็จะติดคุณนายตื่นสายแซมด้วยคุณนายตื่นสายสีม่วง เดี๋ยวอีกคุ้มหนึ่งเราปลูกตรงไหน ปลูกตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวอีกคุ้มหนึ่งเราปลูกตรงไหน ปลูกตรงไหนดีเนาะ เอาให้ออกดอกไม้สวยงาม เดี๋ยวอีกคุ้มหนึ่งเราปลูกตรงไหน ปลูกตรงไหนดีเนาะ ปลูกไว้เป็นพันธุ์ก่อนแล้วค่อยขยายพันธุ์ต่อไป บ้านนักเรียนค่ะ ก็จะออกดอกสีม่วงสวยงามนะคะ ปลูกกันเลยนะคะ ต้นหลิวหลิว แล้วก็จะ เป็นพุ่ม จะแยกออกเพื่อที่จะให้ ห้าต้นห้าที่ห้าหลุมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะ ขอให้ออก ดอกไม้สวยงาม ห้าต้นห้าที่ห้าหลุมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะ ปลูกตรงนี้ดีกว่า คน ออก